Veerapan Maleipan ให้ข้อมูลเรื่อง สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา พบหลักฐานเขมรสร้างบ่อนคาสิโน โรงแรมและตลาด ที่ด่านช่องสายตะกู นอกเขตประเทศเขมรเอง Veerapan Maleipan สร้างทำและรับผิดชอบข้อมูลแต่ผู้เดียว เอกราชของกรุงสยามได้สิ้นสุดไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้น ลงพระนามสยามิน ค.ศ. 1907 ถึง 1908 ฝรั่งเศสทำแผนที่ขึ้น11ระวาง ภายหลังยกเลิกไป3ระวาง เนื่องจากฝรั่งเศสได้ดินแดนที่ตรงตามในแผนที่ส่วนนี้ไป พื้นที่ในแผนที่ ซึ่งฝรั่งเศสได้จากไทยไปในปี 1904 ถึง 1907 ค.ศ. 1904 ตรงกับพ.ศ. 2447 เสียครั้งที่สอง ค.ศ. 1907 ตรงกับพ.ศ. 2450 แผนที่ 1:200,000 ของฝรั่งเศส ปี 1907 ถึง 1908 แผนที่ 6 ซึ่งกัมพูชานำไปอ้างใช้ฟ้องศาลโลกถึง2ครั้ง กรณีเขาพระวิหาร แผนที่ 1:200,000 ของฝรั่งเศส ปี 1907 ถึง 1908 แผนที่ 4 ขยายแผนที่ 1:200,000 ของฝรั่งเศส ปี 1907 ถึง 1908 แผนที่ 4 แสดงที่ตั้งจังหวัดอำเภอ และจังหวัดพงตึก ตลอดจนเส้นเขตแดนตามแนวแผนที่นี้ เส้นเขตแดนตลอดแนวยาวประมาณ 798 กิโลเมตร เป็นสันปันน้ำ 524 กิโลเมตร แสดงด้วยเส้นสีดำ เป็นลำคลอง 204 กิโลเมตร แสดงด้วยเส้นสีแดง และเส้นตรง 70 กิโลเมตร แสดงด้วยเส้นสีน้ำเงิน ผังตำแหน่งหลักเขตที่ 1 ถึง 73 แสดงพื้นที่บริเวณช่องสายตะกู แผนที่เก่า L7017 ของไทยแสดงหลักเขตที่ 25 และ 26 มีเส้นเขตแดนตรงกับแผนที่ใหม่ L7018 แต่มีช่องทางด่านเดิมห่างไปทางตะวันออกเล็กน้อย แผนที่ L7018 ของไทยเต็มแผ่น แสดงพื้นที่บริเวณช่องสายตะกูซึ่งนำไปขยายใช้ ขยายแผนที่ L7018 ของไทยแสดงหลักเขตที่ 24 หลักเขตที่ 25 และหลักเขตที่ 26 ขยายแผนที่ L7018 ของไทยแสดงถนนในเขตไทยผ่านด่านไทยกัมพูชา พื้นที่ไร่นาซึ่งคนไทยเคยทำกินและถูกขับไล่มีพยานบุคคลยืนยัน ภาพจากดาวเทียมของ Google ซ้อนทับบน L7018 แสดงเส้นเขตแดนที่เปลี่ยนไปส่วนใหญ่ตรงกัน บางแห่งไทยถูกบุกรุกพื้นที่ ภาพถ่ายดาวเทียมของ Google แสดงที่ตั้งจังหวัดอำเภอและพงตึก ภาพ Google นี้ซ้อนทับบนแผนที่ 1:200,000 ของฝรั่งเศสโดยมีเมืองทั้งสองตรงกัน L.018 ซ้อนทับบน 1:200,000 และ Google แสดงเส้นเขตแดนจากหลักฐานทั้งสาม ภาพ Google นี้ซ้อนทับบนแผนที่ 1:200,000 ของฝรั่งเศสโดยมีเมืองทั้งสองตรงกัน พื้นที่พิพาทสร้างบ่อนโรงแรมและตลาด พื้นที่นอกประเทศกัมพูชาตามแผนที่